สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Minecraft นั่นเองนะครับผมนะก็เขาเรียกว่ามาอยู่กันใน add-on นะครับผมนะ Attack on Titan ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับผมนะซึ่งมันอ่าสิ่งที่พิเศษมากนะสำหรับอ่า add-on นี้คือไททันแม่งสู้กันนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาจัดแมตช์นะครับผมนะฮะก็คือเป็นไททันของเอเลนนะครับผมนะฮะเป็นร่างของมหึมา vs กับของอามินนะครับผมนะเป็นในร่างของมหึมานั่นเองนะครับผมนะก็ซึ่งมันจะตรงตามมังงะอะไรอย่างงี้นะครับผมนะซึ่งผมก็มันแค่ตรงแต่มันก็ไม่ถือว่า spoil ว่าถือว่าหรือว่าถือว่า spoil วะนะฮะเออไม่รู้ช่างมันกันละกันนะครับแล้วผมเอามาเอ่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะโอเคซึ่งสองตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นแมตช์แรกนะครับผมนะซึ่งเอ่อหลายๆตัวจริงๆมันมีหลายตัวนะแต่ผมก็ค่อยๆไปทำหลายๆคลิปกันละกันนะครับผมนะมันจะได้เขาเรียกว่าซอยคลิปนะฮะแยกคลิป <laughs> จะได้มีคลิปลงเยอะกู <laughs> ก็ดีเลยโอเคนะครับผมนะเรามาดูอ่าศึกคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมนะนั่นก็คือ อ่าอามินเอ้ยไม่ใช่อามิน นี่ครับผมนะเป็นเอเลนนะครับร่างมหึมานะครับผม หน้าตานะครับผมนะเคร่งขรึมนะครับผมนะซึ่งจริงๆผมคิดว่าอยากจะ ทำแบบ arena แบบไว้สู้กันแบบคอลอสเซียมเลยนะแต่ว่าผมขี้เกียจครับผมนะผมจะพยายามหา map เอามาลงแล้วนะแต่ว่าหาไม่เจอขี้เกียจหาอีกเช่นกันนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้แบบมีเวลาว่างจริงคืออาจจะมาหาก็ได้นะครับผมนะโอเคนี่ก็ผู้ท้าชิงเอเลนพร้อมแล้วนะครับผมเนี่ยเราจะมาเอาอามินดีกว่านะดูว่าเขาจะ เผชิญหน้าให้เขามีเวลาวิ่งใส่กันบ้าง มาอยู่แล้วฮะโอ้วิ่งใส่กันแล้ว โอ้ โอ้โอ้มาแล้วครับผมนะเอาเผชิญหน้าเอาเหี้ยเปิดก่อนได้เปรียบ อืมต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วแล้วก็วิ่งมาชนกัน โอ้ยยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อเดี๋ยวผมค่อยเอาแบบหนึ่งตัวก่อนนะเดี๋ยวก็ค่อยแบบสองตัวสามตัวอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว ใครจะชนะวะเอเลนถ้าเป็นตามอนิเมะนะเอเลนต้องเก่งกว่านะครับผมหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยชนกันแล้วชนกันแล้วชนกันละ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยแต่ผมชอบตอนที่มันง้างหมัดต่อยนะจริงๆมันดูแบบเป็นแอนิเมชันมากกว่า ใน add-on อื่นๆนะครับผมนะ เอาเว้ยเอาเว้ยได้เสียงแต่เอเลนคำรามครับผมนะตอนนี้ เจ็บขนาดนั้นเลยเอเลนอืมอืม เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อคู่นี้ ใครจะชนะ เฮ้ยผมว่าอีกนานปะวะ โอ้ไอ้เหี้ยมันเดินชนกันแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้เอ้ยมึงจะเดินไปไหนกันวะ โอ้มันชนกันแล้วแล้วก็ดันผลักกันไปโอ้ยตอนนี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอเลนจะตายแล้วนะครับผมนะฮะ ผมรู้สึกผมบอก เอ้ยตอนนี้อืมอืมอามินโดนผมรู้สึกอามินมันต่อยเร็วกว่าเอเลนปะ คือเอเลนโดนต่อยรัวๆเลยเมื่อกี้แล้วมึงเดินไปไหนกันเนี่ย เอ้า โอ้ เป็นทางด้านของอันนี้ชนะนะครับผมนะฮะเอเลนนะครับโอ้ ผมตามที่ผมคาดไว้เลยนะทุกคน เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดี๋ยวผมลองผมฆ่ามันก่อนก็แล้วกันนะผมจะ reset ใหม่ก็แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวลองเอาอามินสองตัวกับเอเลนหนึ่งตัวไหมแต่ผมขอฆ่ามันก่อนก็แล้วกันนะ reset นะครับไม่มีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมนะเอา หอกนี่ไปก่อน อืม เออ เฮ้ยถึกเอาเรื่องเนี่ยขนาดมันสู้กับ ขนาดมันสู้กับอันนี้มาแล้วนะ หรือว่าอันนี้มันเบาวะ โอ้โอ้ไม่เข้าครับผมแน่ดูกระเด็นออกหมดเฮ้ยมันทำ damage ได้ปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่าฆ่าไม่ได้วะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ลองเอา ที เอ็น ที ไหม เออลองดูลองดูลองดูเฮ้ยเดี๋ยวกูจะมา วี เอส กันไม่ใช่เหรอวะเออไม่เป็นไรครับผมได้ถือว่าทดลองนะรางวัลของผู้ชนะ ที เอ็น ที อยู่ไหนวะ ที เอ็น ที อ่ะ นี่เอารางวัลของผู้ชนะ รางวัลของผู้ชนะ เอาวางไม่ได้ มันอยู่มันอยู่ใกล้เกินเหรอ โอเคครับผมนะ โอเคพอ ลองดู <laughs> อะไรกูเนี่ย โอ้ ไอคิวไม่ตาย ผมว่ามันเลื่อนมันน่าจะ reset เองแน่โหย้ายไปที่อื่นดีกว่าฮะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีเดี๋ยวได้มีแน่นะครับผมใน ที เอ็น ที vs ไททันโอ้กูโอ้หลายคอนเทนต์เลย <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวรอบนี้จะเอาอ่าอามินสองตัวนะครับผมนะกับเอเลนหนึ่งตัวพอนะครับผมนะ โอเคเอเลนพร้อม โอเคสองตัวโอ้ใส่กันแล้ววิ่งใส่กันแล้ววิ่งใส่กันแล้วอืม มา เออ เอ้ยมาต่อกันเองก็เปล่าวะ อามินต่อกันเองเปล่าวะ มาดิ เอ้ยผมรู้สึกว่าอามินโดนต่อยรัวๆเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเลนโดนบ้างเอเลนโดนบ้างฮะ อุ้ยอามินโดนอีกแล้วอามินโดนอีกแล้ว โอ้ ถ้าถ้าสองหนึ่งเอาเอเลนไม่ลงนี่ก็ ไม่รู้จะพูดไงนะเดี๋ยวน่าจะเพิ่มอามีนไปสามตัวนะครับผมนะฮะ ผมว่าน่าจะไหวจริงๆถ้าลุมขนาดเนี้ย มาดิมาดิ สองหนึ่งได้เปรียบฮะ เฮ้ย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 พวกมึงจะเดินไปไหนกันเนี่ย เอาละเอาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินไปไหนกันเดินไปไหนกัน เอเลนโดนนะเอเลนโดน อามินโดนนะ ไอ้ตัวมันแดงเหมือนกันเลย <laughs> ดูไม่ออกเลยฮะว่าใครโดนไม่โดน ทำไมผมรู้สึกว่าเอเลนมันโดนแค่ทีเดียวเองเอ้านี่ไงล่วงฮะเอเลนเรียบร้อยเจอร่างรวมพลังอามินสองหนึ่งเข้าไปครับผมนะ โอ้โหรอบนี้ ต้อง เอเลนสองเอเลนสองก็ไม่น่าไหวแล้วนะครับผมนะเออเดี๋ยวเราไปลองศึกสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมนะเอาแบบเยอะๆเลยเอาแบบนัวกันเลย โอเคนะครับผมนะฮะรอบนี้เอา เอเลนสักห้าตัวหนึ่งสอง สามสี่ ห้าอามินหกตัวแถม ทุกคนคิดว่าไหวไหมหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกมา นี่แหละ โอ้โอ้ มีลุ้นนะมีลุ้น ผมว่า ไม่เอเลนก็อามินครับผมชนะไอสัตว์มันก็มีอยู่สองฝั่งไง <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้คำรามกันแบบโหดๆโอ้มันจะมืดแล้วปะเนี่ยเดี๋ยวผม time set แป๊บนึง คำสั่งยังไงว่าลืม time set อ่านี่ไงเอแล้วก็ศูนย์ เออนี่ยังจำได้อยู่ ใครจะชนะวะผมว่าน่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวเสือกไหมเอา เอ ที เอ็น ที ไหม ผมว่ายังไงเราก็รู้ผลอยู่ละไม่ เอ้ยเอ้ยไม่แน่เฮ้ยใครตายวะเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้ฝั่งใครตายอะ เอเลนมีหนึ่ง สองเฮ้ยฝั่งเอเลนตาย เอเลนไม่ไหวทุกคน เฮ้ยแถมแถมเอเลนให้อีกตัวอะจะได้หกหก โอ้เอเลนไม่ไหวครับผมนะโอ้เรียบร้อย โอ้คือฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เยอะกว่าไงก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมนะถ้าเอาง่ายๆก็คือหนึ่งหนึ่งก็คือเอเลนชนะนะครับผมนะ โอ้โหนี่ประมาณนี้โอเคเรารู้ผลแล้วฮะทุกคนยังไงก็ไม่ทันละ เสือก รางวัลผู้ชนะรางวัลผู้ชนะ โอ้เรียบร้อยครับผมเอเลน โอ้คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเยอะกว่าก็ ชนะไปนะครับผมนะแต่ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งก็คือเอเลนชนะนะครับผมนะทุกคนเริ่มจะเดินไปไหน อามิน ผมว่าเลือดมันน่าจะ regen เองแน่เลยวะ ลองดูได้ไหวปะ เดี๋ยวต้องมีอะคอนเทนต์ ที ที vs ไททัน ดูดิ <laughs> ไม่สะกิดไม่รู้สึกเลย <laughs> เฮ้ยไม่รู้สึกกันเลยเหรอโอ้เรียบร้อย โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะโอเคเราให้เอเลนแก้แค้นมันดีกว่าเอเลนเยอะๆเลยมา น่าจะไหวละประมาณนี้โอ้โหผมอยากรู้ว่า อืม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 เนี่ยมันกระเด็นนะเวลาวางแล้วมันกระเด็นนะผมไม่ชอบเลย อืมอืม เยอะๆไปเลยเยอะๆไปเลยจะได้ดูนัวๆอืมอืม เออเออโอ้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  โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย เออ เออเออ โอเคนะเพราะว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับข้อสรุปก็คือเอเลนชนะนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับผมว่าแต่ว่าถ้าอามินเพิ่มมาอีกสักตัวไงก็เอเลนก็สู้ไม่ไหวแล้วก็มันจะสู้ไหวได้ไงวะดุมเขาเนาะเออแต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งก็เป็นเอเลนชนะนะครับผมโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะก็ เอ่อไว้ดูนะครับคลิปหน้าจะเป็นคู่ไหนนะครับผมนะดูเลือกดูก่อนนะอาจจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจนะครับผมนะอาจจะเป็นแบบเอ่อ ไททันร่างกระดูกนะครับผมนะ เนี่ยไอตัวเนี้ย อาจจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผม spoil ก่อน spoil ก่อน นี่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 อาจจะเป็นอาจจะเป็นนี่ครับผมนะกับ เอ่อยูมิฟิตไหม ไม่รู้มันสู้กันหรือเปล่าต้องเราต้องดูนะครับผมนะดูว่ามันสู้กันหรือเปล่าเลยดูดิ ไม่ฮะคลิปหน้าอาจจะเป็นสองตัวนี้ครับผม ไม่ฮะ โอ้ สองตัวใหญ่ยักษ์เคยสู้ปะ เฮ้ยเดินใส่กันเดินใส่กันเฮ้ยอาจจะมันเฮ้ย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  อ้าวเงียบไม่สู้กันฮะ <laughs> โอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปหน้านะครับผมนะจะเป็นคู่ไหนก็รอติดตามกันนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้บายครับผม